Thera, if the tether is removed, the Makers, their directive was clear. What would you have us do?
แล้วพวกเราทำไงต่อ
Nothing.
ไม่ต้องทำอะไร คือเหมือนจะให้ลบ รีมูฟไอ้ marker ออก ก็คือตัวนี้
It can't be removed.
มันเอาไม่ออกหรอก
We scanned it.
เราตรวจสอบแล้ว
It's wired to a detonator.
มันเชื่อมกับเพราะมันเป็นระเบิดอะ
That demon, he's after something.
ไอ้ปีศาจนั่น
You saw that.
เขาทำบางอย่าง
We call it the Heart of Argent.
นายก็เห็นมัน พวกเรียกว่า Heart of Agent
Anyone who wields it, they'd have the power of a god. Stronger than maybe even you.
ไม่มีใครแข็งแกร่ง เท่าคุณ
But the heart is incomplete. It's made up of two parts. The other half is a power source, and we don't know where it is.
มันต้องใช้2 อัน ซึ่งก็ไม่รู้อยู่ไหน
Bhelen's search party is still active.
If he ever gets control of it, that much power in Hell's hands, none of us would survive.
ไม่สนใจ กูไม่แคร์ อันตรายแค่ไหน กูว่าจะไป พยักหน้าเบาๆรู้กันดีว่ารับทราบเนี่ย
Unlock the Ancestral Forge.
เป็น marker ในพวก Khan Maykr อะไรวะน่ะ
I ask only to be heard. Contact the Ministry. You are stranded in this realm. There is no one left to trust. That is why you allow me to speak. Help us.
ยังไงล่ะมึงทีนี้ ลูก player คุมไม่ได้แล้ว
Commander, he's on site. Good. Get a team ready to sweep the forest when we're done. I'm meeting him at the forge.
Commander แปลว่าอะไรผมก็การไปหัวหน้า เปิดมาเช็ค map ตอนนี้เป็น แมปเป็นป่า ป่าดงพงไพร ใส่กางเกงในลายคิตตี้เอ้ยไม่ใช่ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอ ท้องฟ้าสว่างไสวใส่กางเกงในลายคิตตี้
My people guarded this forest for generations.
จริงแม่ง ปากหน้า เก็บไม่ได้ โหแม่ง ทามมิ่งดีเนาะ โอ้โหไฟเด่นตก เฮ้ย ไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดขึ้นที่คอมกู เฮ้ย เอาเลยไงงานงอกไปดิเช็คก่อนเลย นี่กูปรับโลหมดนะ นี่คอมไม่ไหวจริงไม่ต้องปรับโล เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มันฝันเลยเมื่อกี้ ต้องใช้ด้วย โอเค
You'll need a key to continue through that gate.
ใช่ แถวนี้ได้ประทับตีแน่นอน เฮ้ย ไอ้งูเวอร์ชัน เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง โอ้โห จามกู นี่มันไอ้งูเวอร์ชัน อัศวินนี่หว่า เวอร์ชันก่อน นะที่เดี๋ยวผมไปเจอ ปุ๊บ ทุบเลยไม่ยิงเยอะไม่ยิงเยอะ โอ้เหลือครึ่งตัว
That's it. The gate will open now.
นั่นแหละที่เราก็เปิดได้แล้ว เปิด เดี๋ยวจะเป็นไฟล์หน่อย แค่นั้นแหละ ต้องมีตัวที่นะ ฟางโล วิ่งเลิกไปมาดิ ไอ้หนีมา โอ้ยไป เบิร์กระสุนไม่มีผลไหม ถอยก่อนถอยก่อน ปึ๊บ โยโน่ใส่ ผมมือไรนี่ไม่ใช่ผมมือด้วยเหรอ ซัดหน้า มีอีกเหรอ โอ้ย ดูตกใจ ว่าตกใจหมอ
We lost hundreds when they took control of the mine.
ตีตี สวยแล้ว มาดิ เคาน์เตอร์อย่างเดียวเลย ป้าตามกัน ง่ายๆรอเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ชนชน easy วันนี้ต้องเร่ง speed เนาะ ได้ลองใช้พอดีเลย โอ้ ของดี แต่ยิง ยิง โอ้อีแรงจัด อ้อมไม่ได้ มาครับมาครับมา ยิง ยิงเข้าหัว
The mine shut down after the attack, but the forge still has power. The demons are drawn to it.
สี่ ยิงมาดิ จบ นี่ทางเดิมใช่ไหม โอเคทางเดิม บ้านก่อน ไม่มีอะไรให้อัพอ่ะ มี ป่ะ
Here, the Slayer has reached the cliffside barracks.
ฟ้าแล้ว เอ้ยผมยิง มาได้ ผมไม่ มาได้ แต่ภาพนี้ทำให้เห็นว่าโล่จะเป็น สุดนะเราเนี่ย ยิง ไม่จบอีกเหรอ ตัวเกาะ โอ้ยยิ่งกว่าตัวเกาะอีก ไอ้เหี้ยนั่นน่ะเหรอบอส เคี้ยวจีจี้อ่ะ เล่นเสียงเลย พอก่อน โอ้ยบานเลย เอ้ยดูครับ ยิง บิน บินเลย ไม่มีอ่ะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย ชุบกู เสร็จกู โอ้ย Maximum Armor เฮ้ย ไม่เท่าไหร่
The cannons in the watchtower can clear a path.
โอ้ ก็ต้องหาทางแป๊บหนึ่งนะ โหแต่แถวนี้ของเยอะมากเลย มีปีนได้ปีนไปไหน ชุบ ไม่ทำอะไรอ๋อ เฮ้ย อ้าวลงได้ ตรงไหนไปได้ก็ไป โอ้ยร้อนร้อนร้อน เฮ้ย แต่มันไม่ทำอะไร นั่นแหละประเด็นว่าให้ทำอะไร ทำไมมันเกิดเรื่อยๆ กูไม่เห็นมันเป็นไร คือยังไงวะ ก็ไม่มีอะไรเนอะ ช่างแม่งเลย ตรงนี้เป็นทางไปต่อ โอ้กดผิด เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย มันอยู่ข้างล่าง เนี่ย คือทางมันเยอะมาก จนไม่รู้ต้องเริ่มยังไง เห็นแล้ว วิ่งไปไม่ได้กันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว What โอ้โหรอดไม่ได้ด้วย โอ้มีที่ให้สำรวจเยอะเลย เป็นทางเฉยๆ ไม่น่าเป็นทางเฉยๆ ไม่น่าเป็นทางเฉยๆแล้วไปเลยแล้วกัน อย่าลวงพออย่าตีนนะ โอ้ความปืนอย่างเงี้ย อ่ะแค่นี้อ่ะ ว้าวดีนะมา อันเนี้ยของดีเลย เตะได้อันหนึ่งอะ ไม่รู้มันคืออะไร ใครเอามันเข้ามา เขาก็เรียกเรเก้ มันก็ เรียกสกา
This site is ancient.
กระโดดเฉ แข้งเฉขา
These mines were built to harvest the raw materials of the ancestral beasts.
สกา หรือว่า เรเก้
The forge is inside.
ปู กระเด็น โอ้เชี่ย แดม ว่าถ้าตัวนั้นตื่นนะแม่ง นรกเลย โอ้แฟน ไม่เยอะไม่
That lift will take you down. We're not far now.
ยังไม่ถึงด้วย โอ้โคตรใหญ่ สาคนรู้แม่งตีมันกี่พันปีร้อยปีวะเนี่ยตาย อาวุธใหม่อ่ะ Grenade Launcher ไม่ใช่ Rocket Launcher ด้วยนะ โอเค
We can enhance your weapons inside the forge.
ค้างเลย โอ้ แม่งเยอะเกิน เดโมแมนเว้ย เดโมแมนที่ฟอเตสอะ ตายเจอ ไม่จะบอกยิงย้อยได้ นับปะวะ ว่ายิงที่กระตุกขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าบอคอแตก ไม่ได้ช่างแม่ง อ๋อ เอาใหม่ อ๋อใช่ ไปได้อย่างสบายใจ
Picking up high levels of demonic presence near the forge.
ไม่มีแล้ว มันตันหมดแล้ว มันบ่มียางมาหาคาลายโอ้ย ข้างหน้าอะไรวะน่ะ ปาโลก ปาโลกนี่ โอ้ เอาละ ช่วยมากัน เคลียร์ตัวที่แม่งเด็กเจ้ากันเลยมึงเนี่ย ต่อไป สบายใจ โอ้ มีจอบที่เนี่ยนี่ไง
Warning. Agaddon Hunter identified.
ตัวอะไรมาอีกอะ โห บอสใหม่ จะได้เป็นมอนใหม่ด้วย เฮ้ย โอ้ อันนี้มัน เล่นลูกเบิดด้วยเหรอ หลบ จริงเอายิงกับหน้าไม่เลย อะไร โอ้ ตายแล้วเหรอ ตายเร็วเหรอ ตายง่ายจังอะ ไอ้เหี้ยไม่เห็นดูเลย ชิ แม่งไม่ดูเลยเฮ้ย ตายเหอะ